สวัสดีครับ ท่านผู้ชม พบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสิทธิจริยาภรณ์อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์คำถาม ที่คาใจมนุษย์ทุกคนทั่วโลกเลย ถ้าพระเจ้าสร้างสรรพสิ่งจริง แล้วใครล่ะเป็นผู้สร้างพระเจ้า วันนี้เรามาศึกษากันครับท่านผู้ชมครับ เมื่อพูดถึง การแสวงหาความรู้เนี่ยหรือว่าเรื่องเหตุและผลเนี่ยเราต้องยกให้กับคนในทวีปยุโรปครับ ฮะที่จริงเนี่ยโลกมันแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับก็คือเอเชียกับยุโรปเอเชียเนี่ยจะพูดถึงเรื่องศาสนาดังนั้นทุกศาสนาในโลกเนี่ยเกิดที่ทวีปเอเชียไม่มีศาสนาใดเลยที่ไม่เกิดที่ทวีปเอเชียแต่เมื่อพูดถึงการแสวงหาความจริงเนี่ย ก็ต้องไปที่ยุโรปครับเพราะคนยุโรปเนี่ยให้คนรู้จักคิดไต่ตองหาเหตุผลเห็นไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะแสวงหาความจริงเนี่ยต้องให้เครดิตกับคนยุโรปครับ ท่านทราบไหมครับคนยุโรปเนี่ยเขาบอกเลยครับสามผู้นี้นะสามคนผู้นี้แหมถ้าคุณเรียนปรัชญานี่คุณ จะทราบได้เลยครับสามคนนี้ก็คือโซเครติสเปโตรอริสโตเติลสามท่านผู้นี้เนี่ย ในวงการยุโรปเขาถือว่าเป็น the father of idealism คือเป็นบิดาแห่งความคิดความหมายก็คืออะไรครับทุกอย่างที่มนุษย์เคยคิดเนี่ยเคยผ่านสมองของสามท่านนี้มาแล้วฮะสามท่านนี้คือโซเครติสเปโตรอริสโตเติลได้กล่าวประโยคนึงกล่าวว่ามีแต่มนุษย์เราเท่านั้นเนี่ย ที่มีความคิดซึ่งปรากฏการณ์การความคิดเนี่ยไม่มีอยู่ในสัตว์เลยครับแต่มนุษย์มีความคิดเขาดูจากปรากฏการณ์สองอย่างนี้ครับประการที่หนึ่งครับเขาบอกเลยการที่เรารู้ว่าสัตว์เนี่ย ไม่มีความคิดคืออะไรครับ ตั้งแต่มีประวัติของโลกนี้มา ท่านจะไม่เคยเห็นสัตว์ตัวไหนเลยนะครับที่ชีวิตของของมันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง เช่น สุนัขเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้ว มันก็ใช้ชีวิตอย่างนี้ครับ ห้าพัน ปีผ่านไปมันก็ยังใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยครับอย่างที่สองก็คือเมื่อสัตว์ไม่มีความคิดนี่เองดังนั้นเนี่ยการเป็นอยู่ของมันทั่วโลกสัตว์ทุกตัวหรือสัตว์ที่เดียวกันทั่วโลกเนี่ยมันจะใช้ชีวิตเหมือนกันหมดเลยครับเช่น สัตว์ที่อยู่ในอเมริกาหรือสัตว์ที่อยู่ในอินเดียสัตว์ที่อยู่เมืองไทย มันจะมีความเป็นสากลครับก็คือมันจะใช้ชีวิตเหมือนกันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเหมือนกันหมดทุกรุ่นเช่นครับสุนัขตัวผู้เวลา สุนัขตัวผู้อยู่ที่อเมริกานะครับเวลาจีบสุนัขตัวเมียมันก็จะดมก้นสุนัขตัวเมียสุนัขไทยตัวผู้ก็เหมือนกันครับมันคงไม่ทำท่านี้หรอกครับมันก็ทำเหมือนกับอะไรครับสุนัข ที่อเมริกาเนี่ยปรากฏการณ์สองอย่างนี้ทำให้เห็นว่าสัตว์ไม่มีความคิดแต่มนุษย์เรามีความคิดครับเพราะอะไรครับ ประวัติศาสตร์มนุษย์มานะ ห้าพัน ปีที่แล้วนะครับมนุษย์ใช้ชีวิตยังไงเดี๋ยวนี้มีการเปลี่ยนแปลงละมีการเปลี่ยนแปลงละนี่เป็นผลพวงมาจากความคิดยกตัวอย่างครับมนุษย์เราสมัยก่อนเป็นไงครับแหม ใส่ชุด หนังสัตว์นะครับหรือว่าใส่ใบไม้อะไรก็แต่เดี๋ยวนี้ใส่อะไรนะครับแต่ถ้าใครไปใส่หนังสัตว์นี่ตลกเลยนะครับ ปรากฏการณ์นี้แสดงว่ามนุษย์มีความคิดมนุษย์ทุกคนต้องการความจริงตอนนี้เขาต้องตั้งคำถามนะครับท่านผู้ชมครับ ความจริงที่เขาต้องการแสวงหานั้นคืออะไรเขาบอกว่าความจริงที่เขาต้องการแสวงหานั้นคือความจริงที่เด็ดขาดแหมอันนี้ต้อง ตั้งใจฟังนิดนึงนะครับเป็นความจริงเด็ดขาดความจริงเด็ดขาดคืออะไร นักปรัชญากรีกสามคนคือโซเครติสเปโตรอริสโตเติลเนี่ยเขาเชื่อว่าความจริงที่เด็ดขาดเนี่ยเป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง ฮะทุกอย่างในโลกมาจากความจริงเด็ดขาด แล้วมนุษย์เราเนี่ยมันมีเงาของความจริงที่เด็ดขาดอยู่ในสมองทุกคน แล้วนักปรัชญากรีกเมื่อเขาวิเคราะห์สิ่งนี้ครับ เขาเลยเขียนคุณสมบัติของความจริงที่เด็ดขาดมา ท่านผู้ชมครับ ผู้ใดก็แล้วแต่สิ่งใดก็แล้วแต่ถ้ามีคุณสมบัติเจ็ดอย่างนี้นะครับ หนึ่งจะต้องไม่มีจุดเริ่มต้นสอง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสามโต้แย้งไม่ได้อธิบายเข้าใจได้มนุษย์เถียงไม่ได้เลยครับสี่ถ้าเป็นความจริงเด็ดขาดจะต้องมีความเป็นสากลไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ยังเป็นความจริงเด็ดขาดนะครับห้ามีหนึ่งเดียวนะไม่ใช่มีสองอย่างถ้าความจริงเด็ดขาดมีเยอะเนี่ยไม่ใช่ครับความจริงเด็ดขาดต้องมีหนึ่งเดียวต้องมีหนึ่งเดียวหกครับ เป็นแหล่งที่มาของสรรพสิ่งคือเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งถ้าเป็นความจริงเด็ดขาดเจ็ดครับต้องไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นเนี่ยนักปรัชญากรีกบอกว่าถ้ามีผู้ใดหรือสิ่งใดที่มนุษย์ควรจะเชื่อถือว่าเป็นความจริงเด็ดขาด จะต้องเข้าคุณสมบัติเจ็ดอย่างนี้เอาละ นักปรัชญากรีกจึงบอกเลยครับโซเครติสเปโตรอริสโตเติลโดยเฉพาะเปโตรบอกเลย เขาเรียก ผู้ที่เป็นความจริงเด็ดขาดนั้นเรียกว่าองค์ความจริงภาษากรีกใช้คำว่าโลโกสซึ่งต่อมาภาษาไทยก็แปลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นถ้าท่านจะถามนะท่านผู้ชมถามว่าพวกนักปรัชญากรีกเชื่อไหมว่ามีพระเจ้า ปรัชญากรีกจะแบ่งเป็นสองสายครับคือสายสโตอิกกับเอพิคูเรียน เอพิคูเรียนเนี่ยจะเชื่อในเทพเจ้าหลายองค์ซึ่งโซเครติสเปโตรอริสโตเติลที่มีอิทธิพลต่อหลายคนเนี่ยเขาไม่ได้เชื่องั้นเขาเชื่อว่าโลกนี้มีพระเจ้าแต่ผู้เดียวเขาเรียกพระเจ้านั้นว่าองค์ความจริงหรือโลโกสโดยเฉพาะเปโตรเนี่ยมีคนถามเปโตรอย่างนี้เปโตรท่านเชื่อไหมว่ามีพระเจ้าเปโตรผมเชื่อ เขาเลยถามเปโตรต่อทำไมท่านถึงเชื่อว่ามีพระเจ้าเปโตรบอกเลย ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแต่มีระเบียบสิ่งที่มีระเบียบจะออกมาจากสิ่งที่ไม่มีระเบียบไม่ได้ ทุกอย่างในโลกนี้ถูกออกแบบอย่างยอดเยี่ยมเลยครับจะต้องมีพระผู้สร้าง แล้วมีคนถามเปโตรอีกเปโตรถ้างั้นหน้าที่ของมนุษย์ที่สูงสุดคืออะไรเปโตรกล่าวในหนังสือเขาชัดเจนเลยครับหน้าที่สูงสุดของมนุษย์ก็คือเหมือนพระเจ้า แล้วก็มาถึงคำถามที่คาใจ ท่านผู้ชมทุกท่านรวมทั้งผมในอดีตด้วยครับเขาถามอย่างนี้ เอาละ เปโตรถ้าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งจริง ถ้าเช่นนั้นใครล่ะเป็นผู้สร้างพระเจ้าโอ้โห ผมเจอคำถามนี้นะผมเคยตั้งคำถามนี้แต่เมื่อผมอ่านความคิดของเปโตรผมก็รู้เลยว่าคำถามเนี่ยมันล้าสมัยแล้ว เมื่อมีคนหนึ่งถามเปโตรอย่างนี้บอกว่าเปโตรถ้าพระเจ้าสร้างสรรพสิ่งจริงแล้วใครล่ะเป็นผู้สร้างพระเจ้าเปโตรตอบเลยครับ คำถามของคุณนะ ไม่น่ากลายเป็นคำถามได้เลย คนที่ถามเปโตรก็เลยถามว่าทำไมคำถามผมไม่น่าเป็นคำถามได้ล่ะเปโตรจึงตอบเลย เพราะว่าเมื่อเราพูดถึงพระเจ้า เรากำลังพูดถึงผู้สร้าง ไม่ใช่ผู้ถูกสร้าง ถ้าพระเจ้าถูกสร้างได้พระเจ้าก็ไม่ใช่ พระเจ้า พี่น้องครับ คำถามที่ว่าพระเจ้าใครเป็นผู้สร้างพระเจ้าไม่ควรมีอยู่เลยครับเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านอยากรู้พระเจ้าเนี่ยไม่มีผู้สร้างจริงหรือเปล่า นอกจากฟังคำตอบของเปโตรนะครับใช้เวลาศึกษาสิครับ พระคริสตคัมภีร์เล่มนี้มีข้อมูลเพียงพอที่ทำให้ท่านเชื่อว่า มั่นใจได้เลยว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งไม่มีใครสร้างพระองค์แต่ถ้าท่านบอกว่าไม่เชื่อยังไงศึกษาก็ไม่เชื่อขอโทษนะครับ เรื่องของท่านครับ ไม่ ไม่หนักอะไรพระเจ้าเลยครับ ดังนั้นต้องใช้เวลาศึกษาพระคัมภีร์นะครับผมอยากบอกท่านครับ พระเจ้าไม่มีผู้สร้างพระองค์เป็นอยู่แล้วและเป็นพระองค์เป็นพระผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวง พี่น้องครับผู้ชมที่ที่รักทุกท่านครับเปโตรกล่าวงี้ ถ้าเมื่อมนุษย์คนใดคนหนึ่งคนใดรู้จักพระเจ้าพระผู้สร้าง เขาจะรู้จักคำตอบของชีวิตของเขา ว่าเขามาจากไหนอยู่เพื่ออะไรและกำลังไปไหน บัดนี้พระเจ้าผู้ทรงสร้างท่าน รู้จักท่านครับ รอคอยท่านอยู่ อยู่ที่ตัวท่านเองว่าท่านตัดสินใจจะแสวงหาความจริงจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างท่านหรือเปล่า อย่าให้สายเกินไปนะครับ ติดตามพบกับรายการ ชัวร์หรือมั่วนิ่มกับผมอาจารย์นิกรสิทธิจริยาภรณ์ได้ในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรท่านครับสวัสดีครับ